ผมพี่น้องครับสวัสดีครับนั่งเฝ้าอยู่นี่มาตั้งแต่ตีสามตอนนี้ตีสี่กว่าตอนนี้ตีสี่ตอนนี้ตีสี่ชั่วโมงหนึ่งบ่ทันเห็นจักตัวอยู่ อยู่ท่าน้ำไหลนี่จริงๆมันเหมาะที่สุดแล้วล่ะนี่ นี่มันเหมาะที่สุดแล้วนี่ท่าน้ำไหลนี่ ไป ในเมื่อมันบ่ยอมออกมาเฮาย่างไปหามันต่อ ไปลุย บ่ออกมาแม่นบ่ กะลับปลา คุยผู้ใดดูถูกกูใดก็แล้วกัน ถือบ่ไม่แรกเด้อนี่ไม่แรก ถือก็ถือบ่ถือก็คือบ่ถือ บ่ถือคันแนวนี่ อุ้ยหลุด โอ้ยแม่งเอ้ย หลุดคามือเลยพี่น้อง หลุดคามือเลย หลุดคามือเลยเห็นเห็นแม่นบ่ พูนไปอาดลาดเลย ซักอยู่หน้าเบ็ดข้าเจ้าผู้ใดมาใส่เบ็ดอีกบุนี่ซักอยู่หน้าเบ็ดข้าเจ้าเลย ซักอยู่หน้าเบ็ดข้าเจ้าเลย หลุดปลาคอตัวงามๆ โอ้ย โอ้ย โอ้เบ็ดเอ้ยเบ็ดอยู่ใส่อยู่กลางให้หน้าเขาก็ใส่เดียนพูด เบ็ดผู้ใดวะ มันอยู่โดนบ่ได้เด้นี่ โอ้ หลุดพี่น้อง ตัวแรกหลุดเลย หลุดเลยตัวแรก เลียเสีย อีหยังวะ มันดึงขึ้นมาน่าจะได้อยู่นะ ก็ไปอาลานแล้วโอ้ยพอคอน้อย ก็ได้สองตัวกับพ่นพอดีแล้ว โอ้ อู้อันนี้ดึง เบ็ดผู้ใดเอาถือกก็ถือกก็สิเอาไว้นี่ โอ้บ่ถือก อู้ดีดอยู่ในป่าเขา คือใส่เบ็ดดีเถอะว่ามองนี่ ผู้ใดวะ เขาอยู่โดนบ่ได้เขาสิหาว่าเฮาลักปลาเขา เอาบ่ได้ลักเด้อ เพราะว่าถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งก็สิบ่ยอม เสียศักดิ์ศรีเจ้าของปานนั้นล่ะติ หมู่นี้มีแต่คันเบ็ด โอ้ เขาคือใส่เงี่ยหัวว่ายามมันต้องใส่เงี่ยฉีกให้เดียว เออ โอ้ย บังหันไหม มันถือกอยู่มันเดี้ยนแล้วมันหลุดไหม บ่าวมีพยายามระวังเต็มที่แล้วดิ อืมมีแต่เบ็ดแหละหมู่นี่ เออ ปลาตัวเดียวหนึ่งก็เอาบ่อยู่เนาะบ่าวมีไหม โอ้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 ดิ้นอยู่นี่ดิ้นอยู่นี่ดิ้นอยู่นี่ ดิ้นอยู่นี่ใต้กอบัวพี่น้องใต้กอบัว ใต้กอบัวใต้กอบัว ใต้กอบัว สิเป็นปลาหยังมาลุ้นกันใต้กอบัว ใต้กอบัวขุนเลยขุนเลย ขุนเลย น้ำขุนเลย เฮามาลุ้นกันบ่มีเบ็ดเด้อบ่มีเบ็ด บ่มีเบ็ดเด้อ บ่มีเบ็ดเด้อ โอ้ยมันขุนแล้วมันสิไปใส่ได้วะ ใต้กอบัวพี่น้องใต้กอบัว ขุนขุนน้ำขุนอยู่ ขุนแล้วมันไปใส่ โอ้ย ก็บ่อยากมัวเนาะ เอา อุ้ย คุณจวดรถแสดงว่าคุณแล้วมันหนีบ่พี่น้อง โอ้ยมื้อนี้แหม เป็นอีหยังวะ โอ้ โอ้ เออ โอ้สักถือไอ้นี่ถือว่าของดี ของดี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 แก้ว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  ไปเลยไปเลยได้แล้วไปเลยเฮา แก้ว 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 จึงกลับมา โอ้ยสุดเจ๋งว่ะบ่าวมีนี่แล้วขันมาขันโชคดีมันก็ต้องได้จังซี่ แก้ว อืม เขาเอิ้นงูกินปลาหมานแล้วมื้อนี้หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว สุดแก้วอ่ะสุดแก้วอ่ะสุดแก้วอ่ะ เออลองเบิ่งกับบ่าวมีตีไปหาตัวอื่นต่อ ขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บ อืมขัวเดี๋ยวต้มให้เบิ่งเด้อผู้ใดบอกว่าให้บ่าวมีต้มให้เบิ่งเดี๋ยวต้มให้เบิ่งพี่น้องผมได้การแน่นอนจวด ไป พยายามบ่วง อี พี แรกกันต่อเลย กับสักป่า บ่พูดพร่ำทำเพลงนี่บ่าวมี มันเป็นคนเว้าดูเด้ เว้าดูมันน่ารำคาญตัวบ่พี่น้องว่า เจักสิบอกไปหยังกระดอกกระเดีย เซียนเขาก็ฮู้ว่าอยู่เจ้าของเป็นเซียนโคตรเซียนพร้อม ต้องมีละปลาคอ ปลาคอใหญ่ปลาดุกใหญ่ต้องมีละ ต้องมีแท้ๆ ต้องมีแท้ๆ น้ำไหลบางๆแนวนี้ น้ำไหลบางๆแนวนี้ โอ้ยไปแล้วเห็นบ่พี่น้องโอ้ยไอ้ปลาตัวนี้แม่ ปดบูดเอาไปอีกแล้วโอ้ยปดบูดสองตัวสามตัววะ เฮ้ยเกิดอีหยังขึ้นวะ สามตัวอยู่นี่อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่ ไปเบิดทั้งสามตัวเลย โอ้ยก็บ่ขึ้นแล้วเนาะสิมาจุลูอยู่นำพร้อมกันสามตัว ห่าเอ้ย โอ้ยกูเสียดายเด้ ไปไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาคอมีแต่ตัวงามๆ โอ้ย โอ้ยถอนหายใจเลยบามีบางหัน มัน มันตกใจอะ ตกใจเลยสามตัว ร่วมกับตัวซักบ่ถือเป็นสี่เออซักถือแต่ว่าบ่อยู่มันหลุดนั่นเป็นสี่ตัวแล้วเด้อสี่ตัวที่เห็นปลาบ่ทันได้จักตัวสี่ตัวที่เห็นปลาบ่ทันได้จักตัว นี่ละวิธีหาปลาบ่าวมี นี่ละวิธีหาปลาบ่าวมี มา เอาหมอกมันนี่ก่อนเลย อุ้ยไปไปพากันไปไปให้เบิดซะสู ปลาดุกปลาดุกบ่พลาดไม่นี่บ่พลาดแน่นอนปลาดุก อุ้ยเห็นเห็นปลาดุกนำกันยืนบ่บางหันบ่มีบ่จักคำแทงเอามันบ่นิ่ง คันมันนิ่งได้แทงอยู่ โอ้ยกูเสียดายเด้ เอาไหมเอาไหม อุ้ยปลาดุกตัวงามๆแหม <laughs> เฮ้ยมื้อนี้มือเป็นจังไดวะ มื้อนี้มือบ่นิ่งพอ มื้อนี้มือบ่นิ่งพออุ้ยปลาดุก อยู่บ่อยู่ ห้องอูกอูกอะห้องอูกอูกอะดุกนะ ดุกนะบอกแล้วบอกแล้ว อย่าเล่นกับบ่าวมีเล่นหยังเล่นได้อย่าเล่นกับบ่าวมี เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองแก้ว ได้งูงามๆตัวหนึ่งต้มสัวกับพ่อใหญ่หนอง ปิ้งลาบ ปิ้งลาบจวด <laughs>